สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Solo Leveling Arise นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการอัพ patch นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง Alicia ควรเปิดไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนว่าตอนนี้มีอะไรมาบ้างก็จะมีในส่วนการเปิดหา Alicia นะครับ ต่อไปก็คือ Hunter Pass นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนชุดคอสเพย์นะครับ นี่ skin Alicia นะครับ แต่มีพูดจริงๆนะชุดธรรมดาน้องสวยว่ะ น้องขาสวยอ่ะเหมาะกับใส่กระโปรงดีกว่าครับ เซ็กซี่กว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ต่อไปขออนุญาตแจกโค้ดที่รวมทั้งหมดนะครับ กดขวาบนก่อนเลยนี่ กดขวาล่างรูปฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าตั้งค่าบัญชี ถ้าเป็น iOS ต้องไปใส่ในเพจ แต่ถ้าเป็นพวก Android สามารถใส่ได้เลยคำสั่งมาอยู่ขวาล่างครับ สามารถกดแลกไอเทมได้เลย ต่อไป Alicia ควรเปิดไหม ถ้าเกิดจริงๆแล้วเพื่อนๆมีน้องนางเอกอยู่แล้วอะเนี่ยน้องหมัดเนี่ยน้องนางเอกอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครชอบ Alicia น้องน่ารักดีสวยดีขาสวยก็สามารถจัดได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี damage น้ำโหดๆการเล่น Alicia อย่างต่ำจะต้องเปิด1ดาวนะครับ1ดาว ถ้าเอาเก่งหน่อยก็3ดาว ถ้าเอาโคตร OP ก็5ดาวไป แต่จริงๆ1ดาวก็เพียงพอนะ ตัวนางค่อนข้างที่จะแบบว่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ คือตัวนางให้ใส่คออะไรหมีว่าคอโจมตี เพราะว่า เห็นปะนางเน้นคอ attack นะครับ เห็นไหม อันนี้ skill ทั่วไปนะครับ มีเวลาใช้ skill ไปจะทำให้แช่แข็งฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดี แช่แข็งบอสได้ด้วยเนาะ นะท่านี้ก็แช่แข็งปล่อยเอฟเฟกต์ใช้แช่แข็ง แอร์บอดเกาะน้ำแข็ง เวลาใช้มีในส่วนเกาะน้ำแข็งทำให้ตายยากด้วยนะครับ ถามว่าเก่งไหมก็ถือว่าเก่งอะแต่ก็คงไม่เท่านางเอกนะ นางเอกนี่ TSS ไปแล้วตอนนี้ทำให้ตายนางเวอร์มาก 7-8 ล้านเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัว damage ที่เป็นธาตุน้ำแข็งก็ควรเปิดนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ แผ่นนี้มีแค่นี้จริงๆเดี๋ยวมีขออนุญาตลองเปิดสัก4รอบแล้วกัน ถ้าเกิดเปิดได้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ แต่หมีก็แทบไม่ได้เล่นเลยคือหมีเป็นเหมือนเดิมคือเข้ามาแล้วก็หลุดเข้ามาแล้วก็หลุดคือไม่ค่อยอยากเล่นเลย ไม่น่าจะได้ สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ ค่าบริการแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ 7 วันแค่ 49 บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋อ อย่าลืมใส่โค้ด luckybear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ 30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน 4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับดูทรงแล้ว นี่เท่านี้ก็แค่นี้แล้วครับเนี่ย <laughs> อุ้ยเนาะ คนตะกินเพื่อนๆเห็นป่ะเหลือแต่หัวชิบหายแล้วกูกระสือพะเนี่ย เรียบร้อยครับ เจ๊ง ก็ขอให้คนเล่นเกมกับ Solo Leveling Arise อันดับ1นะครับโน1นะครับ <laughs> อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ